เออเออ
ปลาพุ่งมัน หนาฮะแต่เนาะ
กะลุ้นจะเบิ่งและหมู่ใดมันสิน้อยสิเยอะเลยเด้อ
อิ่มก็อิ่มได้เท่าอิ่มจักเลยนะ
เทียง หอดบ่ายนะบ่ายนะป่านนี้
เจียวบี
เฮ็ด
ผู้หนึ่ง50,000ทุกคนนี่นะ พอกินได้
นะลูกเอา
อ่ะขอกราบสวัสดีและสบายอีกครั้งหนึงทุกคน พักผ่อนแล้วก็ มีเหือไม่แห้งแล้วก็จะได้จี้แล้วบัดนี้ทุกคน ลูกชายก็ลานเคยเพิ่นจี้เด็กท้ายพี่น้องอีกผู้หนึงผ่านเต้เพิ่นมาตำหลัง แสดงมาฮอด
ที่โหมันก่อนบุญเงียบไป ดูไป มาทำลูก ทำขมับลูกเออ
ได้ข้างห้อยประจำอนุรักษ์แล้วเนาะ
ข้างตัวน้อยใช่ไหม
<laughs> ข้างน้อยตัวดูละตัวหน้าตัวพ่อตัวแม่ เพื่อเราได้ตัวใหญ่โลด ตัวใหญ่ยังดีแล้วเนาะ
เนี่ยนะมันเพื่อว่ามันน่ะซื้อหยางมาสุดสวัสดิ์บ่ได้มั่นใจฮะเลยได้หมด เนี่ยเอ็ด
ล่างชุดท้ายคุณ
คืออีกซ้ำ
ล่างชุดท้ายโลดยาวนะ คอยเกิดหลังที่หนึ่งหลังที่สองถือหลังชุดท้าย
หลังก็จะหลังก็จะทื่อทื่อทื่อเนาะ
อ๋อ
นั่นแหละมันป่าหนาว
เออเออ
คือใส่แฮตภาพบ่
วันนะใส่เฮฟเก็บไว้ถึงตะวง
เดี๋ยวกับดี หมูใหญ่จะเรื่อยๆแล้ว
บอกเอ็ดเธอฟานมัน เธอฟานเธอลุกมัน
คือดีนะ
คือนี่ เฮ็ดดินไปซื้อเลยแบบเลยมาต้องเฮ็ดลองเบิ่งก่อน
อันนี้มันตัวกระโบนว่าอันโอ้ยตัวนี้เชื่อเห็นทื่อสิได้นะ
อืม
หลัด ชื่ออันนี้นี่มาว่ายามันหาด
ยิ่งชื่ออันนี้แต่บาดจังบิดนะบ่ลงคืออะไรลูกโดดใหญ่ อย่างกู้กูกู้เจ๊สัตว์มาซื้อค่อย มันมีเฮานะเกณฑ์
เอาอีกคำว่า
พอดี
ใช่ส้มนะหนังเนี่ย
อืม
อ่อนครับ
เขาบอกส่งจะได้สามผู้ชื่อเด้อ
เอานางเงี้ย เอาเขาอีใจก็จะได้อีใจนะเอาโชค
ว่าอะไรเดี๋ยวนี้ หูกระโปงอยู่เนาะ
ชมมึงกับพาน้องมานั่งอยู่พี่หมพี่นะ
เออมันขึ้นไฟเลยพูดแบบนี้พี่บุญ มันขึ้นไฟทางนั้นเราพอดีด้วยนะ พีด้วย พีด้วยนะ โอ้ไม่เหอะ
เจ๊งเป็นมีแต่มาป่ะ
มองอาจารย์เกี่ยวเข้ามันเป็นยังไง
โอ้ เก่าเนาะ ไม่ใช่ละทางนี้
น้อยอมได้ที่แล้วนี่กว่านี้ปะ
ตัวน้อยสำเนียงตัวใหญ่ลิ้น
มานั่งพี่ชมนะหมพี่ มา
ไม่เขาเราไปจับบุญ เอาคานะบ่นะจับน้อยเออนี่ คู่เดียวนี่ เออติดแล้ว ไม่พูดเลย พริก กับมือ เหลืองห้อยเลยนะพูดได้นะ
เข้าไป
ค่อยไปบ้านเมื่อคืนคือว่ารถเจ้าไถรถไถเจ้าจอดอยู่หันบ่แค่ทางหัน
จับนะมาจับนะ
เห็นรถไถเจ้านี่
เห็น ยามก็ไม่ทำเฮามีหอดทักหลัง
เอาไปโบแม่นเอาถือมันนั้นนะโบแม่ คำโบเห็นห้อยหมดแล้วเลยเด้
ใส่ใส่เนาะ
ผ่านเลยแต่ผ่านง่าย ผ่านดีกว่า
ใส่ใส่
เขาเอื้อแต่ผ่านง่ายว่ะ
เลือดได้ยังไงว่าเนาะพอได้สด
ไม่ได้นะคือนักเกณฑ์มันเลือดออกมาแล้ว
นะยิ่งเขาคือค่อยยิ่งนะ <laughs> แล้วถ่ายมันก็คิดสั้นนะ
ตายบม
เราบ่มเนาะ
โบ่มขาหลัง
คือหึงเขาเลิกประมาณป่ะ
2-3 มือ
งัดลงลง เป็นอะไรนี่ ไม่ได้ลงเฟซหรอวะ
บ่
คิดกันได้
คลิปสั้นผ่านไปจะซื้อ โอ้ยหลังจากที่แล้วเกี่ยวข้าวก็มาแล้วทุกคนนะ หลังเคยได้หมูแล้วนี่ผ่านแก้วคนนี้
แบบนี้
<laughs> สบายดีสบายดี ต้องคลิปสั้นใช่แล้วค่อยจะหอดไปซิ คอยจะไปห้างเหี่ยวตื้มเยอะไว้ ถ้าเบิ่งก่อนนี่อันนั้นเฮ็ดโหจะหน้าหินเฮ็ดโห มันจะรู้ฮะ มาแต่เนื้อกุจานสาวนี่ไปเอาเคิง
เอา
เคิงน้องฟ้ามาเฮอเป็นผ้าห่มผ้าห่มเป็นเคิงไฟฟ้าเนี่ยเคิงน้องฟ้าข้าวหม้อต้มน้ำต้ม
แน่
อยู่ชื่อจะฟังนู้น
อยู่เว้ง กินหมูน้อยก็น้อยมาก
อืม
เอาเอ็มร้อยมาสองแก้วนี่
มันเคยเลยนี่
เสร็จแล้วจอกนะ
จบ เห็นไหม
อยู่นี่
ตายืนเอาเต้แน่
สิเล่เด้ หากมาแล้วบอกไหม
เกี่ยวเข้าหมดนะเขาไหม
หมู่บ้าน
ไป ยังทุกที อ่ะได้หมูน้อยตัวนึงได้กิ่งตัวเก้าบ่เอาตัวเดียวได้ตัวนี้ลูลาตัวหน้าตัวพ่อตัวแม่ได้เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าดงเจ้าผู้เจ้าผู้เจ้าผาผู้ตายยาบ้านมาถวายห้าวก็หามเพื่อกินแล้วบัดนี้ก็ ให้โชคให้หมานได้หลานเคยผู้ได้ได้ ให้อยู่ดีไม่แห้งผู้ได้ก็ให้หมานตัวหน้าตัวพ่อตัวแม่มาได้บัดนี้ลูลามันเนี่ยไม่ได้ที่ว่ามันมาหามาหามถวายให้กินได้เด้อบัดนี้เด้อ
เดี๋ยว
โอ้ทุกคน
น้ำอ้อยหน้า
น้ำอ้อยหน้า หลานซ้ายเอามาไอ้น้องซ้ายพอหลานซ้ายเลยอยู่ดีไม่แห้งเด้อได้ตัวใหญ่ๆบัดนี้
พูดได้กินได้มาเล่านะ
บ่ค่อยแต่ อย่าเย็นเท่าไหร่ค่อยทอดทิม
จะลอกแล้วเนาะ
เอารู้นะ เต้
ถือไปเลย
ชมคักเนาะ
มีแก้วป่ะ
ต่ำจ้า
ฟังนะ เที่ยวยามร่วมบ้านมันจะได้แล้วก็แซ่บกินกัน
อืม
ก็รู้เลยอ่ะแม่วะ มั่นใจพอนะ
คอยผัด มีดูคอยมันอยู่ไกลผัดการท่านการนี่ไม่พอได้ยาม แต่เจ้าคนนี้มันเคอนี่จะลอยไป
งูจะว่าบอกว่าเรื่องนะฮะใจนะ
นี่เนาะสันในสันใน
ผ่านผ้าก็ว่าละห้าวเหี่ยวผ่านผ้ามันก็บ่แถวมันห่างเพิ่นทางเหนือพุ่นนะ สมอย
เรียบเท่านึง
เยียบเทีนึงเนาะมันหาแล้วเงินนี่มันบ่ เยียบเทีนึงมันยาก
ปิด อันนั้น
มันบอกเยียบเต็มคักเต็มบ่คักบ่จักแนวเลยถึงมียักษ์มันบ่
มันย่างชื่อเลยฮะผ่านๆนะ
แต่เนาะ
หมดเพิ่งเรียกว่า
แต่เนาะนี่ได้แต่โลนี่ ได้นะ
ผ่านแกเอาแข้งเอาขาเอาย่างสั่นทุกคนมาสามารถก็บ้านนึงทุกคนเนี่ยเห็นปะ มาสามารถก็จะบัด ทำจอยค่อย คักเลยที่หมูป่าเนี่ยสุดยอดเลย ไปเอาได้นั่นนะตับมานะเต้ จับปอมันไปเอา
คิวค่อยได้ล้างแล้วบัดนี้ คิวค่อยได้หลังเคยข้องล้าง คิว
เรื่องเลือดมันเนี่ยเอาหรือเปล่า
พอแล้ว
ปลาตรงนี้ไปตัดกันกล้วยเลย
อ่ะเจียวนะ
เอาฉันยาวบ่ห้อง
เอาสัญญาแล้ว
มันจะได้อันนั้นเวลาเขาซื้อเป็นสันมันจึงได้น้ำหนักครับ เบิ่งดีมันนะ
ยาวยาวเลยได้คอตกคอตั้งทีแล้ว นี่เขาเอาหมูใหญ่ได้
มันไม่คือหมูโห่เนาะ
โอ้
หมูโห่น้อยน้อยใจ
ใจเหนียวเก็บอันถึงแต่วงที่มันยากอยู่ เป็นซิปแล้วว่าโอ้ไปห้างไหม ค่อยไม่ได้ห้าง
เราก็มาใช่เราซื้อ
โอ้เราซื้อบ้าน
เราซื้อบ้านย้อนเนาะ
แล้วให้รุ่นนี้น้ำมันจะได้ก็เฮ็ดแต่เก่ากัน รุ่นนี้นะทน
เอามาสามหลัง
สามซอกกับบ่ย่านแถวรุ่นนี้
มั่นใจเลยไปที่ห้างห้างเท่าหลังเดียวนี่
ถือมงเลยวันนี้นะ
ไอ้ว่าไงลงมาต่ำจะได้
ลงต่ำเลยเนาะ
เต้นไปที่ละหมู
เต็งขึ้นถึงพุ่น
เห็นมันเต้นไปสายสแนวตัวนี้นะ
เจอแล้ว
พี่แหนะแก้วนะ มีแหแก้วแหวค่อยอีก
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ยามเลยเขาก็
จะพยายามนะจ๊ะเนาะ
ยามเท่าตั้งให้กระเต้
มืออื่นเจ้าไปได้
ไปแล้วอุดไปได้ดีแล้วอุ้ยเข้ากันแล้วแล้ว
เชื่อบ่แจวบี
ใช่จะน้อย ได้แล้วโลหะเจอเบิ่ง
โลป่ายได้แล้ว
เออกันนั่นเลยละ ลูกสองลูกสามเนาะ
โล 2โล3ลูกนะโล5เอาไว้
อ่ะ ปั่นมัน ตัวเฉลยเจ้านั้นปั่นเอาเลยนะแบบเจ้าอันนั้นนะ ปั่น เจ้านั้น
แบ่งขึ้นนะเลยเจ้าแล้วแบ่ง
ยกมาเลยแล้วเจ้าได้ยก
วันนี้ก็ปั่นคือเคยเจ้าเคยปั่นนะเนี่ย
เอออย่างนั้นบ้าง
แล้วก็สุเจ้าปั่น กันสามคนเนาะ
ไปล้าง ไปล้างให้นะ
บ้าหิวข้าวทุกคนเอ้ยตะเวน
นี่เขา
อย่าเทียงละ
จะเว้นโทษนะ
เทียงกายเทียงอีก
หอดบ่ายนะบ่ายนะป่ะนี่
ยังมีน้ำไปทอกเข้าไปแล้วให้เป็นมันแล้ว
เจียวบี เจียวบี
ปั๊ม
เหนียว เห็นไหม
น้ำบ่ มันได้ปั่นบ่เขาอันนั้นครับ น้ำจะปั่นกัน
ไม่ให้มัม
ปั่น
มัมก็
แบ่ง
เอาออกเลยทุกคน กะผู้ไปล้างขี้ล้างไส้กะ น้องไส้มาตำลังไส้เพิ่นไปล้างไส้ เด้เพิ่นเอาเฮือกะขาหน้าแล้วก็กระดูกคางทุกคน กะสามคนสิได้หลายได้หลายได้ซ้ำนี่ได้ พอกินแล้วซ้ำนี่
เยอะนะพอปิ้งอยู่ลูก
ว่าคุณนะเพิ่นก็ ขึ้นไปเทิงเพลงแล้วอายะอาเม่เพิ่นเฮ็ดโคแล้วบัดนี้ มื้อนี้เพิ่นได้เฮ็ดโคตัวจริงได้หลานสาวกะตะเก้าเฮ็ดน้ำอีนะ โอ้ปิงสำลาสิเฮ็ดรับเลิศทุกคนเสบักแดงเอาไหม
ซ้ำมาลัง เอาหม้อนั่นก็ได้
อย่าหายมีดน้อยนี่ไม่เห็น
ได้เท่าเงินนะถึงมือนะ
60,000
เสียเช้า เออล่ะ
ยังเลย
กะลุ้นจะเบิ่งและหมู่ใดมันสิน้อยสิเยอะในเรื่องมันเป็นสภาพการมันเป็นในเรื่องนะ
ว่าให้กินแล้วค่อยไปโพสลงเลย
เอาเชืออู้คุณผู้ชม
เอาฮะอุ้มฮะอุ้มฮะละ
โอ้ ที่เจอเย็นแท้ โอ้ยอยู่แล้วนะ
หนังคักได้บ่จี
รีดฮีดอ้อ
แดงบอตัวจุกซ้ำนั่นถ่ายแล้วคุณตัวกครับนะ
แดงเลย
ยัง
เดี๋ยวเขาถ่ายได้ใช้เครื่องหอมพ่อยโอ้ยอย่างถ่ายเอาแดง
อิ่มอิ่มได้เท่าอิ่มจักฉันเลยเนาะ
โทรมา
ตะบา
ตะบาติ แม่นบ่
แม่นเลย
คือป้าด้วยมั้ย เขาบอกเอาไปจ้ะ
บ่ได้ แม่คุณมาคิดพุงมันสุกหรือบ่
โอ้ ใช้เรื่องจันทร์บ่ มาแล้วนี่นะ
พุงยางมาเฉยๆเนาะ
ทำอย่างมาดีก็
มาเด้อกินที่หมูป่าเด้อ
มาเด้อ เออ เดี๋ยวแล้วข้าวแล้วผัดมาเนาะ ย่างอยู่บ่คุณกะ
มันหลายบ่อนเพิ่น นี่ทุกคน อันนี้นะ สั่นหามผ่านแก้วหาม กับหลานเคยเพิ่นเฮอ อันนี้ก็พูดเพิ่นแบ่งเฮอไปเอาน้ำบ้าทุกคนหลายนะ หลายเติบประมาณ2 โล 3 โลจังทั้งกระดูกนี่นะ เฮอเพิ่นมานะเพิ่นเฮอหลายชนิดป๊อ เรื่องนี่ก็ทั้งเห็ดส้มทั้ง เห็ดโคกินอยู่เฮือนอีนี่นะ พอดีแล้วเขาของซีกับแม่เพิ่นไปเกี่ยวรับจ้างเกี่ยวข้าวมื้อนี้ โอ้ ของเพิ่นหัวแล้วอันยาไอ้ละตะพานเฮ้ยเนาะ โอ้ทั้งสันทั้งเพิ่นซีน
บ้านน้อย
ตะพานเพิ่นได้ตัว ตำ เพิ่นได้ตัวแรกแห่งมานได้
ก่อน
เออ ปลาจะใส่สุดทุกคน
ใจก็ดึงมาแล้วมันพุ่งพุ่งมา
อืม
โอ้ได้เลยเนาะแห้งแล้วครับ
เยอะ ไม่ได้พอแต่หึงเลยทุกคนเลยไม่ได้2-3 ทิศมั้ง แต่ว่าพอแบบนี้
เนาะ
กินแบบโบยั่งเลยแล้วแบบนี้ เอ้า ปลาพุ่งมัน หนาฮักเลยเนาะ
ผักกำพูหรือเธอบ่บุญ
ต้นมันมาทันได้มา
ลาบเลือดทุกคน 4-5 คนกิน เลยลาบเลือดตกโค้ง
ผักกำพูมาได้
ขอจะมากิน
มาทุกคนกินข้าว ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วกินข้าวกินข้าว
เริ่มกินข้าวบ้านนี้ ไม่ค่อยได้กินซ้ำเทสแล้วนะ
อาเจ้ากระตุกนี่อ่ะ
คนมีหลายได้ทุกคนในบ้านนี้ได้มีอยู่น้องชายนี่ก็หลานเคยก็หลานสาวแล้วก็มกลานี่แหละลูกกับเด็กน้อยสองคน
เฮ้ยแม่บี้พ่อนี่
สมตาก็ให้หาแม่ละ คนกิโซนะ
ในเอฟซีก็บอกแล้วสมตาที่ให้
มากินข้าวน้องกัน มา
เท่าเด้
กินข้าวอีก
อย่านาความลงนี้ไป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 
สอง
ว้า
กินข้าวนี้ไม่ชำระเฮ้ยนี่ไม่
สบายสบายนะ
กินข้าวน้องกันทุกคนกินข้าวน้องกัน
ได้ล้างอันนี้ ก็จะคืนนี่บ้านนี่ไม่ได้อาบน้ำนะมาแม่
เอ๊ะ
นี่น้องชายเอาน้ำเอาหน้ามาอีกนะ
น้ำอ้อยหน้า
มันคลองคู่กันได้เนี่ยนะ
<laughs>
ให้รับตาฉันนะก็นาความลงหันโลด
พอได้แก้ข้าวพอได้กินแซ่บ
พอดีกินข้าวแซ่บ พอดีด้วยนะตอนเท้งจะฮอดบ้าย
พอดีง่ายด้วย พอได้กินข้าวแซ่บพัก
เดี๋ยวเรามาตำหลัง
มีดาง
ครับเนาะ
โอ้ยหลากหลายเด้อ
เสียงรถเจ้าขึ้นหอมน่ะชุขึ้นผู้ไปแดงนะบึ้งบึ้ง
มาฮะก็ ค่อยกาไม่ทันหรือค่อยพักอยู่เถงค่อยห้าแวะเอาเคิงก็หึงเติบแต่ยังว่าเป็นผู้บึ้งๆนะนะ
โอ้ยมึงวึ้งนั่นก็หากระหามเอามาฮอด
หากหาเอามาฮอด
โอ้
ทุกคนห่อผักกระพูนะผักกาดน้อย มันลุกคักแต่แท้ ผู้
<laughs>
น่า นี่กินตัวหงนะ
สุดยอดมาก
เงี้ย
ใช่ครับ
ไม่ได้ไปดิ้น
ผักมะละ
ต้องมาละเบียดมาก
เลี้ยงพญาเลี้ยงพญา
มา
นี่เหรอลูกเฮ้ย
ลองเบิ่งนี่
ไปดู
รู้แล้ว
ได้ซื้อกับ
เห็ดเน่าเห็ดเน่าไม่เฮ็ด
ผู้รับ
เดี๋ยวท้อพระเจ้าไปได้ได้ได้เลย
<laughs> มากเลยพยายามนี่ก็
มันที่ขานมัน
เอา ยามนี่มื้อนี้มีทื่อน้ำมื้อพยายามนี่ชุดนี้ฮื้อมาหมดเลยก็ชุดนี้เจอ
โอ้ <laughs> เขาซื้อเลยเนาะ
ถ้าพ่องเธอมั่นใจมันเล่านะ เราอยู่เอง บ่ห้ามมือฮะ
เอาหนักมือสามมือไปยาม ไปชงเกี่ยวข้าวนี่คนมือไป <laughs> มันก็ยังญาติไป
คักแล้วแนวแบบนี้เนาะ
คอยเอาครับเป็นเจ็ดเจ็ดฝ่าย
แบบเดียวก็บอกอม เฮ้า
สาเหตุจึงไม่ได้ไปนะ
มันการอ่ะ
นึงมาว่า ของมันมีทื่อแน่อ่านบางแหวนะสองมาว่าการเวะแน่ <laughs>
นี่แบบเอ็ดบนโรเต้เฮ็ดนี่เจ๊กแล้วป้าหมูนี่โล
สายแนวมันสดๆของเจ้าเนี่ยอย่าไปล่าใจ
พยายามมีห้องนจ่องมืออยู่คนพยายามนะคนนี้ มันเป็นแต่ทื่อปานนั้นนะฮันนะ
เป็นอะไร
คะแนน
ของจะคอยเศร้าปะ
เจ้าเอ็นแหวเจ้าเอ็ดบริษัทไปซับมาบ่
ล้างมือไปอาบน้ำให้เลยไป น้าอาบยุนทัน
ซับกระชนน้อยบางทีค่อยกัน
ไปพร้อมนะ
เดี๋ยวแก้วก็ถอยเนาะ
สักพัก
อืม
น่าแกล้งแล้วแบบนี้
เพิ่มแบบนี้
นุ่งแล้วไปดิเช็ดเลย
ถ้าเบิ่งสักพูดให้พูดละยันเล่าบ่เป็น
มาเอาเชื่อเบิ่งน้ำนะเอ็ดเป็น
จัดมันได้อยู่ดอกเจ้าฮอดโลห้าก็บ่จัก
นะนี่อะไรคนนี้
น่ารัก
เท่าไหร่
หมูเจอ
เท่า
ได้ตัว
ไปหน้า
ตัวของเจ้าหามนะของไอ้ตรงตีคือว่าจะพี่กว่าหมูเถอะเลยเนาะ
นี่ก่อนนะ หมูลูกปานเดียว
นิดนะจำตา
ท่านได้คงทองต้องไปย่าง
โอ้เจ้ามาก็มา
เอาเดี๋ยวก็นำมัน
เสียงกับก้อยตี แล้วยิงก็คือสิย่านแล้ว
อ่า
มิงอันนี้นั่นกินที่รอบสองมิง
ยาได้อันที่เมื่อกินได้บ่เฮ็ดนะ คนบ่ได้สปอร์ตบ่ได้
ก็ได้หมดเลยได้เรา
เออจะมานั่งจะไปเลย
ค่อยผมได้สปอร์ตกันเลยคือว่ามาในหมู่แล้วซื้อมาแก้ข้าวใช่ไหมปกติก็ไม่ใช่กิน
นะค่ายอันนี้ในค่ายเฟิ่งเลยนี่
เออมีเพิ่ม
ดินอยู่ชิเด้อ
แล้วมัน
กินตำลังยาตำลังเจ้ากะเขากินก่อนแล้วเด้อ กินข้าวกินน้ำก็อิ่มแล้วทุกคนกำลังแอนก็จะจดจะเจ็ดก่อนบัดนี้ พักผ่อนย้อนอารมณ์ก่อน ก็ได้พักผ่อนเดี๋ยวนี้ ก็ยังทอย่ายเมียเท่าเพิ่นมาตำหลัง เดี๋ยวหลานสาวก็เฮ็ดพูดปั่นพี่น้องกับพูด อัน เงินขายแล้วพอได้แก้ไขครอบครัว
มันได้แก้ไขไปได้แก้โน่
คิดซื้อคิดเป็นโน่สีข้าวสีน้ำ
ลูกชื่ออะไรอันนี้
ใช่อารัน ตัวแรกแห่งมานของลานเคยได้เพิ่นสิมานได้เลยได้ไปมาเอามาละ
เดือน12มด
ใส่เตอร์ใช่อันตู้ไว้ยำมันแดดได้นะ
มีลุ้นอยู่นะ
ได้ให้ลูกชายเอามือคนหลายได้ย่องแล้วนะ
2 ล้านปลายเท่าไหร่
ปอทั้งสั่นห้ามทุกคนทั้งพูดจอกพอลูก ของน้องชายก็หลาย
นะอายุ
อายุอยู่เพิ่นเฮอแบบ ชั่วๆเลยได้ตะพานเดี๋ยวนี้ได้ ตะพานไหม้เนี่ย <laughs> พวกเรา เอามือส่ง
เอาน้ำ ตะผ่านลาย
ของเคยแก้วแค่นั้นแหวยังไง
ว่ากินข้าวอิ่มเลย
พี่เคยไม่เท่าไป
การเบิ่งเยี่ยมเบิ่งเพิ่นเฮ็ดโคสองผู้มีเพิ่นก็ตะพานก็
ไป
ผู้อันเนี้ย
เฮ็ดที่
เด้
ได้ดู
คือในเจ้าเนาะ
ทุกคน
ไม่ได้
ที่หน้าเฮ็ดผู้ติ
ผู้หนึ่ง50,000ทุกคนนี่นะ พอกินได้
ซื้อใส่แฮวหุ้มกัน
ซีนสดซีนสดซีนขาวสาซีนยังงามอยู่
ติ๊กได้หมู
ผู้หนึ่ง50,000
มีเวลา ไม่ได้เน้น
ว้าว พอกินพอกินพอกิน เพิ่งอะไรเด้ผ่านแกจะบ่ายบักสามซอดิเนาะ รออยู่ตลอดเลย
เคยจะบ่ายแล้วสุกุนี่แล้ว
เออลูดไปเส
เฮ็ดลูกจ้า
อีแม่มันนี่ซองตู้ผู้
ทันสบายเธอก็เป็นเถอะ
ได้รับ4-5 ล้านน่ะบ่อยู่แล้ว บ่เลยเจ้ายามนะ
ว่านนี้นะ
เออว่านี่เนาะ
ได้อย่างไปแล้วว่านเขานะ
แม่นแล้วเนาะค่อยคบเจ้านะ อีจักเสียมือไปอี
เออประมาณนั้นพอแล้วว่าจะไปก้นมั่นห้อยไห้แล้วได้
น้องชายเพิ่นผู้ที่บ่ได้โทษจะบอกคุณ
โชว์ไปเกี่ยวข้าว
คนขายนะเพื่อซื้อละ
ไม่ได้ซื้อแล้วก้นเพราะมันแห้งกับ นั้นไว้ฮะนะรอจังหวะอะไรแล้ว
รอจังหวะมัน
เขาเปิดแล้วเนาะแล้วอ๋อแก้เฮา
ไปจะก้นมันล่ะ
อย่าเกินนะ
ว่าเมื่ออื่นที่ไปเฮ็ดโหมันแล้วฮะ โหน้ามันก็หินนะ โหมันแล้วเราจะเตรียมไปแล้วฉันนะ
หาคอยนะเฮานะของสิเรื่อง
คันได้มาประจำด่านช่วงนี้ใช้ได้ประจำเพิ่งจะละ
เด้อมาเด้อ
มาประจำนี่เราจึงเฮ็ดแหวออกฉันนะ คันมีเฮ็ดไม้นี่มีของนะแหวเขาจะช่วงนั้นนะ มันหนูมีพานเลย
บ่อย่าเว้าอย่าเว้ามันไปเพื่อมันเว้าแล้วมันบ่ได้โทรหาคือเว้า
เจ้ามียามดู เหวเจ้านะเห็นเจ้ายามดูเลย
ยามดูไอ้ติ๊กมันได้ขึ้นเฮา ร้องข้างยามนะ
เว้าคอยนี่ยาม
ขาหนึ่งแค่นี้
หนังเบิ่งเพิ่นเฮ็ดพูดกับพ่อเบิ่งเลยทุกคนเลย
ตากแล้ววะ
บ่ค่ะนึงแล้วว่า
มันต้องหมดแล้ว
ตกคันแม่นผ่านแก้วมีได้นี่ซื้อแล้วนี่พ่อกิน50,000นะ
เออ
อันนี้เพิ่นได้เต็มๆเลย
พ่อบ่นะ
แล้ว เพิ่น กำลังเฮ็ดคู่ชมผมมีกำลังหอย
พอนี่ก็เอาเมื่อนี้หกพูดก็ คันมันหลายก็เมื่อ7-8พูดพอนะที่เขาอยู่เฮิรนจะได้นะ
เอาอีกแล้ว
คูกันแล้ว
โอ้เนาะ
บ่ส่งสั่งห้าพูดเอ็นนั่นเลย
ห้าบ่คือว่าสาม
ห้าพูด
เอาได้แก่จะได้หามันหมดแล้วไหมไหนนะ
พอดีแล้วเข้าไม่ซื่นนะหลานเคยก็เฮาก็แล้วว่านนี่
อยู่กันยิ่งก็จะ
ก็พอดีสรุปหมู่ทุกคน
มันขี้งอเฮิรนแล้วมันไกล
แล้วเข้านะ สรุปหมูป้าตัวนึง ของหลานเคย
<laughs>
<laughs> พอดีมาได้กินซีนแล้ว เดี๋ยวเพิ่นหอยจะแล้วแล้วพูดก็ได้หลายพูดด้วยพวกคุณ พูดยายเอ้ยยายน้องได้ก็พูดขายได้
พอแล้ว
10 ปลายพูด
จงไว้ยก
เออนับเบิ่งเสนับเบิ่งเสเถอะ เวเพิ่นก็ยังหลายได้ยังฟักมัมแล้วก็มางโหของพระพานเวของตะพานมันยังได้เห็นได ต้องเอาหลายลิ้นนะ
เออ
ผู้
<laughs> เอาหลายตัวได้นี่พูดเฮ็ดโคนี่เด้อ
พูดให้โคตัวนั้นก็พูด
<laughs> นี่พูดเพื่อยาย
ยายเขาฟ้าซื้อ
เขาฟ้าเขาจะได้ <laughs>
ก็แล้วเรียบร้อยก็ยังพระตาพานก็โคโหคือว่าแล้วก็ฟักมัมแล้วก็คือกระดูกกระเรียว ตึกเทือก็สิฟักใส่เพิ่นนี่แหละทานแก้วก็ อะอะไรกันแน่
บ่คุ้มค่าอยู่
ไปทั้ง
รอลุ้นเบิ่งพานแก้วอันนี้
ม้วนน้ำนั่น
ทุกคนคลิปนี้ก็ฝากไว้ซำนี้เด้อคลิปเฮ็ดโคแล้วก็ทั้งจี้ทั้งเรือนนี่นะ แล้วก็เพิ่นมีน้ำใจให้กะขานึง ก็ได้หลายเติบอยู่สาวสองพ่อลูกพันแก้วแล้วก็น้องชายมาแต่บ้านผู้ใด เพิ่นคือก็หลายเติบเพิ่นก็สิมื้อแล้ววันนี้ก็เวะก็พอดีแล้ว
ฮะเต็มมือก้นเลยเขาก็ดิ <laughs> เออ
ก็ยังบ่ได้แล้วเนาะยังหลายอันอยู่เวะก็แต่ว่ามันเบาบางว่าแล้วก็ไป
เออ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ซะนี้แล้วขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามพันแก้วตลอดมา ขอบใจ
ฮะเพิ่มบาทเลยเด้อ
บ๊ายบาย
เมื่อกันสบาย
หวัดดีและสบายดี
ใจ